สวัสดีครับวันนี้จะมาทำตัวกระบะเพาะปลูกผักนะครับ ก็ซื้อมาจาก Shopee แต่ว่าจะมาแกะให้ดูว่าจริงๆแล้วมันราคาเท่าไหร่ถ้าเราซื้อกระบะมาอย่างเดียวแล้วมาซื้อท่อเองข้างนอกเนาะ โอเค สลับสลับกล้องไม่ได้เหรอ ครับ อย่างแรกเลยเราไปซื้อท่อ ผมใช้ท่อเป็นท่อหกหุนแบบหนาเนาะแบบนี้ หกหุนแบบหนา มันจะสั่งมาได้เป็นสี่เมตร เป็นเป็นเส้นละสี่เมตรเนี่ยแต่เราว่าเราขอให้เขาตัดให้มันจะเหลือสองเมตร แล้วก็มันจะทำให้เราใส่รถ นิสสันมาร์ชคันนี้เล็กๆก็ใส่ได้นะครับ เป็นท่อสองเมตรทั้งหมดสี่เส้น อ๋อสองเส้นสองเส้น สี่สี่เมตรหนึ่งเส้นเนาะเราเราจะได้เป็นสองเมตรสองเส้นออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ต้องซื้อมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อเอามาตัดเป็นก้านหกสิบเซน แบบนี้ก้านหกสิบเซนเพราะว่าเราจะเอามาใส่ในแนวขวาง แล้วก็จะมีไอตัวเล็กๆยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนนะครับอีกสี่สี่เส้นเพื่อเป็นแกนแนวตั้ง เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะใช้ท่อสี่เมตรเนี่ยทั้งหมดประมาณสองเส้นต่อหนึ่งกระบะนะ ก็จะตกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบของผมเป็นแบบหนานะจากนั้นเราก็ซื้อไอ้นี่ครับอ่าสามทางตั้งฉากนะครับที่มันตกอยู่ตัวละยี่สิบกว่าบาทเลยอันนี้ก็ค่อนข้างแพงใช้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับในการรัดสี่มุมนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะได้เป็นกระบะแบบนี้กระบะแนวตั้ง แบบนี้น่ารักน่ารักนะครับก็จะมีตรงนี้แล้วก็ขาตั้งกับพื้นอย่างนี้จะไม่มีตัวล็อกข้างล่างเนาะ อันนี้ที่อันนี้ที่ผมทำมา อยากจะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะรอดไหมนะครับ